นีถ่ายภาพตัวนี้นะกดนี้ลูกดกดตัวนี้อย่างเดียวตัวอื่นนะฮกดนะตอนนี้ถ่ายวีโอด้วยมันจะเดินเห็นไหมเลื้อจะเดินกดนี้เดี๋ยวเวลาลุงทํางานตรงนี้นะยืนตรงนั้นนะถ่ายด,ด้วยนะถ่ายเวลาลุงดูเห็นไหมเฮ้ยวอเนะอเนาะ อิฟันโลพัทโตตาวะสังโกสังทังนามิะบมาีกเลครับนพิธีสดนะครับมันติกาบางสกุลก็จะอันเสร็จพิธีพิทีเรียบร้อยแล้วนะครับครับซึ่งก็ระดับต่อไปก็จะเป็นพิธีทอดผ้ารับไปบางสกุลนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับนอกสการ์พระภูมิพิ่กิจาการุาการเจ้าคณะขบวนวันยาวซึ่งเจ้าวัดวัดพิยามา่ามสการพระภูดันทะวัดกิลพรเจ้าคณะขบวนบอกเจ้าวัดวัดสิงลางและพระคุณเจ้าุกรูกนะครับกับเรี้ยและท่านประธานและท่านูุฒเกียรติารพทุกท่านกระผมเรือตีวิสัยพินานทองเลขานุก,การนายกเพื่อวันตรีขบวนวัญยาวกับได้รับกนารอน,านมุมัติ าดาวทีิภาพเป็นพิธีกรในงานประชุมเพลินคุณแม่สวินด้วยเกลื่อนนะครับับท่านผู้เกียรติเคารพท่พรรันโลกนี้เหมือนนัโหละครพวงนิกรเราท่านเกิดมาตามไร่ลำทำทีลาตามดีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีรักมีร้างมีจาบจอน พอรับพรจบชีวิตก็หลานนะครับคุณแม่สวินทวีเกลือได้แสดงบทบาทลีลาชีวิตจนถึงวันรับสุดท้ายปังใจนั้นเป็นสมบัติของทุกชีวิตที่ติดตามมาตั้งแต่เกิดเกียรดก็ต้องพบไม่ชอบก็ต้องเจอจะหลบลี้หนีไปก็ไม่ได้จะอุทธรดีกาต่อรองขอร้องก็ไม่ได้แต่ผู้ที่สร้างความดีเอาไว้เมื่ออยู่ในโลกนี้ก็ย่อมมีความสุข ขันจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไปสวยสุขในโลกหน้าชื่อว่าปักสุขสุขในโลกทั้งสองคร<ม>ับก็จะพาได้ตั้งบทเพลงคุณศพคุณแม่สุวินช่วยเกื่อนมาตั้งแต่วันที่14ถึงวันที่19มีนาคมสองพันห้าร้มวเวลาหคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้รับเกียรติแต่จากครูท่านที่เดินทางมาฟังพระคุณเจ้าสวดพระพิธรรมในทุกๆคืน ขั้นหลับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตาบางสุกุลนะซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันนะครับผมก็จะอ่านรายนามนะผู้มีหลัชื่อดังต่อไปนี้นะครับทอดผ้าในชุดที่หนึ่งแต่จำนวนห้าท่านนะครับคุณท่านดิเรกน,นะครับคุณจรานศักดิ์รักคุณล้วนเดืองโรดคุณลำพันสว่างสุขคุณเดือนศรัทธาคุณอาลีตันเจริญครับขอเจิญห้าท่าน เป็นโัวหานทอดผ้าไตราบงังสุขุนขออนเชิญครับ วางได้เลยนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางสองและสาม

ทาไปสกุลนะครับขั้นตับต่อไปเป็นที่สองครับขอรเรุณขุนไทยิปูคุณสำนาญลโว้คุณสุรไทยลำไทรคคุณพัฒรีลำไทยครับขอริเจริดทั้งสี่ท่านเป็นตัวแทนชาว้าไทยมังสุกุลบริเกิยครับย้าลงเลยครับคุณยายลงครับเสล้ ถือือไปด้วยเดี๋ยวคุณยายขึ้นมาแล้วก็มาวางดอกไม้จันทร์ครับนี่ก็ให้เกียยตุณยายดอกใหญ่นะครับทําเต็มผักเดี๋วขึ้นมาครับตยายลงก่อนโอกาสนิมนต์พระพุทธเจ้าวันที่ร่าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาพระไตรปิฎกขุดคระตขอการนิมนต์โดยความโปรดคราบ não ับต่อไปนะครับขอเป็นเจที่สามนะครับการประชุมขอเรีนเกลิ่นกระนกอัสมโวคุณกระน,อก,อก,ะนกนะครับอสัสมโวคุณยันยงเกลิ่นโ,โลดคุณกาหลงเจริญนพลเจริญนพงนะครับคุณไทรละไทรเพื่อ,อนครับขอเชิญทั้งสี่ท่านเป็นตัวแทนพ่อข้าไทยทุกคนขอเรียนเชิญครับ พระการพิบนลย์พระคุเจชาวัดพิมลลามสองรูปวัดปัญยวรามสองรูปถาอเป็นองค์พิจารณาพระไทยบางสุุก่อการที่ทมล,ดลมเดียวก,กัระโลบครับ คุณไทรัพย์อาลีเื่องคุณไทรัพยอยู่เซเลเฟนครับ สาธุกาขอขอบคุณนะครับทั้งสี่ท่านที่เด๋ยวจะสาทิ้งขาข้าไปรับคุณครับลำดบต่อไปเป็นทุกที่สี่ครับขอเิญคุณสุวนรณกเกียคุณวัารพลาเกอานันาประธานเทศบายาครับุเกอานสองท่าอดาเกรานนารอดาไยงสูพเจาครับ เลขาในการปู่พิจิตรตารครับและพระนิรันดร์นะครับเลขาเจ้าพระตำบนบอครับ ขอบคุณนะครับทั้งสองท่านที่เกียแทสัมเกียร์พเาตัวแทนพระาชไปนงสุดๆนะครับแล้ต่อไปเป็นจุ่าครับและองค์พรีิเฉยพี่ใหญ่วัดามแวงปรวัิาสี่ใญ่บ้านหมู่ที่สีนะครับขึ้นพระราชาไปนำสุขุนของทุคราบ เดียร์งานภาคใมาสู่รัน านิตาวสังฆาวาอุปัทวยธรรมโนบุปาชิตวานิโรจนติเตตังโีปตตโมตุปโภคะขอบคุณนะครับคุณยศประสานแสงตรงอัคีบ้านโมกิสิน่า กับเมื่อต่อไปพระองบริเตนจะตีเนฐาะก็เริยดองนายกเส้นตีตะวันลางยาวครับเป็นตัวแทนพระมาคไกรมัุลกรับเตนครับอกรากนิมนต์พรนคัูดันทวัตละพรเจ้าคณะตำบลบอกแต่ว่ารซึ่งล่างเป็นงค์พิจารณาพระไรมัสกุขอกรการญี่นด้วยควาเโปรพครับ Спасибо. И на ตัวทวายาวเขตยสองนะครับได้อ่านประวัติของผู้วัยชนโดยสังเกตครับคุิเดียนครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูที่จิจอุตการเจ้าคณะตำบลบัรยาวซึ่งเจ้าวาดพัดบรรยาว่างตาพิจิตรสอท่านบุตรครับเรียนท่านสมบูรจริตงามนายกเทศมนตรีตำบลบัรยาวและท่านผู้มีเกียรติทีตลรดทุกท่านครับกระผมนายอนุชาคนละ สมาธิสภาพิสมาธิบรบัญญาปีที่สองเป็นหลาผู้วัยชนได้รับฉันทานุม,มัตินะครับเีกับทางด้านเจ้าภาพไ้นาเรียนประวัติผู้วัยชนดังนี้ครับประวัติผู้วัยชนคุณแม่สวิ์ช่วยเกลือเกิดเมื่อพุทธศักราช2481เป็นบุตรคนที่13จาก14คนของนายหวางและนางหกผมเรียง คุณแม่สวินช่วยเกลือนได้สมรสกับนายธมช่วยเกลือนมีบุตรธิดาวมทั้งหมดแปดตนดังนี้หนึ่งนายนัชชนน์ช่วยเกลือนเดือดตึงอาชีพรับจ้างทั่วไปสองนายกำจัดช่วยเกลือน,นเดือดทุยอาชีพรับจ้างทั่วไปสามนายกำธรช่วยเกลือนหดือจจรอาชีพรับจ้างทั่วไปสี่ นายนาลงช่วยเกลือนหรือแมวเสียชีวิตแล้วถ้นานายสงครามช่วยเกลือนหรือครามอาชีพประมงหกนายอัมพรช่วยเกลือนหรือพรอาชีพรับเหมาก่อสร้างเจ็ดน,นางประทุมหรือทุมช่วยเกลือนอาชีพรับจ้างทั่วไปและแปดนางราวันช่วยเกลือนหรือวันอาชีพรับจ้างทั่วไป คุณแม่สวินช่วยเกลือนเป็นคนที่อัจฉริยะใสดีมีจิตใจอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้รักผู้อื่นและสั่งสอนให้คนทธิดาทุกคนเป็นคนดีโดยเสมอและทะนุพรน์ศาสนาเป็นต้นมาในวันที่6มกร,ราคม2563ได้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลพระโภ้าวได้รับข่าวร้ายโดยได้ตรวจพบเจอบันเร็งในหลอดเลือดหาร แต่ได้รับการรักษาตัวตลอดมาจนถึงวันที่20มกราคม2563แพทย์้วินิสัยแล้วให้กลับมารักษาตัวที่บ้านต่อและในวันที่12มีนาคมคุณแม่สวิริช่วยเกลือนได้มีอาการหายใจติดขัดบุรพิกาจึงนำคุณแม่ส่งโรงพยาบาลขงุงปรับการศึกษารับการรักษาตามอาการ ในวันที่13มีนาคมเวลา16นาฬิกา30นาทีคุณแม่สวินช่วยเกลือก็ได้จากไปด้วยอาการสงบหลมสิริอายุได้82ปีการจากไปของคุณแม่ชวิตช่วยเกลือนในครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่บุทพิตาและญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับชีวิตและความตายเป็นของคู่กันที่ใดมีเกิดที่นั่นก็ย่อมมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความตายความเจ็บความแก่เปลี่ยนเปลี่ยนย่อมเสื่อมสูญไปตามกาลเวลาครั้นถึงเวลากําหนดแล้วก็ย่อมจะต้องถูกทําลายไปโดยธําหน้าแห่งคุณพระรัตนตรยัยและบุญกุศลที่คุณแม่ปวิญช่วยเกลื่อนตั้ปฏิบัติความเพินมาตลอดจนถึงบุญกุศลที่บุญธ,ธิดาญาติมิตรเพื่อนสนิทีสหายได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักตินานลูกประทาน อุทิศให้ในครั้งนี้จงเป็นผลปัจจัยส่งให้คุณแม่สวิตช่วยเกลือได้ไปสถิเสเวยอุดมส,สุขในทิพยพิมารสุขติสถานในสัปปายภพบด้วยเดิดในวาระสุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศส,ส่วนบุญกุศนส่งดวงวิญญ,ญาณของคุณแม่สวิตช่วยเกลือนให้ไปสู่สุขติในสัปรายภพบด้วยการยืสนสงบนิ่งไว้อะไรประมาณหนึ่งนาทีด้วยความกระรบโดยพอเพียงกัน ขอเรียนเชิญครับ